สวัสดีครับ ผมชื่อสุดสาครครับ ท่านผู้ชมน่าจะคุ้นชื่อผมบ้างแล้วใช่ไหม วันนี้ผมได้รับหน้าที่อันยิ่งใหญ่ มาเป็นสัญลักษณ์ประจำศาลาไทยใน Yeosu International Exposition 2012 ณ เมืองยอซู สาธารณรัฐเกาหลี และ Expo ครั้งนี้ก็มีหัวข้อเกี่ยวเนื่องกับทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลและชายฝั่ง ซึ่งเรื่องเนี้ยผมถนัดอยู่แล้ว แต่ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ผมมีเพื่อนคู่ใจของผมมาด้วย เอาละครับ ก่อนที่ผมจะพาทุกท่านไปเที่ยวเกาหลีกัน ผมขออวดตราสัญลักษณ์ของ Thailand Pavilion กันหน่อยนะครับ ตราสัญลักษณ์เกลียวคลื่นทะเลนี้ สื่อถึงทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลและชายฝั่งอันดามัน และอ่าวไทยครับ ภาพของสองคลื่นม้วนตัวโอบล้อมเข้าหากัน แสดงถึงประเทศไทยที่มีความกลมเกลียวดั่งเกลียวคลื่นนั่นเอง นอกจากนี้รูปร่างของสัญลักษณ์ยังเป็นรูปทรงของลูกโลก เปรียบเสมือนสายน้ำมันทรงพลังที่หล่อเลี้ยงและไหลเวียนอยู่ในวิถีชีวิตของคนไทย และมนุษย์ทุกคนบนโลกมาช้านาน ฮ่าฮ่า ผมว่าทุกท่านคงอยากจะไปชื่นชม Thailand Pavilion ของผมกันแล้ว ถ้างั้นพร้อมแล้วก็ไปพร้อมกันเลย อาคารศาลาไทยอยู่ภายใน International Pavilion ตั้งบนพื้นที่ ดี หนึ่งศูนย์สอง โซน Pacific Ocean มีเพื่อนบ้านอย่างประเทศสิงคโปร์ ญี่ปุ่น จีน ในนาม Thailand Pavilion Color of Diversity Capacity of Thailand สีสันบนความหลากหลายในศิลป์แห่งวรรณกรรมและจิตรกรรม ท่ามกลางธรรมชาติวิถี คือแนวคิดที่ประเทศไทยได้เลือกนำเสนอต่อสายตาชาวโลก สื่อให้เห็นถึงความโดดเด่นของสีสันที่หลากหลายของท้องทะเลและชายฝั่งไทย เปรียบเสมือนดั่งสีสันความงดงามของศิลปวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ประจำชาติ ผ่านสถาปัตยกรรมและจิตรกรรมที่สะท้อนถึงความเป็นไทยทั้งลวดลายไทยทองฉลุ และจิตรกรรมฝาผนังจากวัดอัมพวันเจติยารามจังหวัดสมุทรสงครามที่เห็นถึงฉากความงดงามของวิถีชีวิตไทยริมชายฝั่งและท้องทะเล นอกจากนี้ ยังได้นำเอาตัวละครจากวรรณคดีเรื่องเยี่ยมบนฉากหลังของท้องทะเลอย่างพวกผมมาเพิ่มความสนุกสนานและถ่ายทอดเรื่องราวพร้อมด้วยเทคโนโลยีอันทันสมัยมาใช้ในการนำเสนอซึ่งในรายละเอียดของนิทรรศการแบ่งการนำเสนอออกเป็นสามส่วนหลักดังนี้ครับ ส่วนพื้นที่ต้อนรับ สุดพ้นแห่งละครกำเนิดละครวรรณคดีมีชีวิตณส่วนต้อนรับเนี้ยหุ่นยนต์แอนิเมทรอนิกไมยราบผู้ครองเมืองบาดาลทวารบาลณวัดพระศรีรัตนศาสดารามซึ่งเป็นที่จดจำของนักท่องเที่ยวผู้มาเยือนเมืองไทยพร้อมด้วยผนังจอ แอล อี ดี จากพื้นจรดเพดานพร้อมพาทุกท่านไปสัมผัสความงดงามทัศนียภาพของเมืองไทยที่เปี่ยมไปด้วยธรรมชาติอันสมบูรณ์และวัฒนธรรมความเป็นไทยที่ถ่ายทอดผ่านวรรณกรรมและจิตรกรรมหลักฐานมรดกของชาติให้ชาวโลกได้ชื่นชม นิทรรศการส่วนที่หนึ่ง ปริศนาแห่งบาดาลตำนานนาควารินสินสมุทร พบกับนางเงือกในถ้ำลึกลับใต้สมุทรที่จะเล่าขานเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐเกาหลีผ่านจอภาพและจอรับภาพพิเศษรูปทรงเรือที่สื่อให้ผู้ชมนิทรรศการเข้าใจถึงศักยภาพความงดงามความสมบูรณ์ที่ยั่งยืนของทะเลและชายฝั่งไทยภายใต้แนวคิดการอนุรักษ์และฟื้นฟูธรรมชาติทางทะเลซึ่งน้อมนำตามกระแสพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระราชเสาวนีในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ นิทรรศการส่วนที่สอง ท่องไปในศิลป์แห่งสมุทรที่สุดแห่งความงดงาม ภายในห้องเนี้ยผมและสหายคู่ใจ จะพาท่านท่องไปยังท้องทะเลและชายฝั่งไทยที่เปรียบดังขุมสมบัติอันล้ำค่าของชาติ ด้วยเทคนิคจอภาพรอบด้านแบบ สามร้อยหกสิบ องศา นำเสนอโลกใต้น้ำสุดมหัศจรรย์ที่เต็มไปด้วยความหลากหลายทางชีวภาพ และสีสันแห่งธรรมชาติ ประกาศศักยภาพด้านการท่องเที่ยว รวมถึงวิถีชีวิตชาวเลไทย ที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม และความสุข พร้อมจะมอบให้แก่ผู้มาเยือน Thailand Pavilion ยังได้จัดพื้นที่พิเศษได้แก่ พื้นที่จัดแสดงความพร้อมและประชาสัมพันธ์เมืองอยุธยา ในการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพ World Expo สองพันยี่สิบ และห้องรับรองเพื่อต้อนรับบุคคลพิเศษที่มาเยี่ยมชมศาลาไทย ทั้งหมดเนี่ยทำให้อาคารศาลาไทย พร้อมแล้วที่จะประกาศศักยภาพที่เปี่ยมด้วยความงดงามทางธรรมชาติ ผสานศาสตร์แห่งศิลปกรรม ให้นานาประเทศได้จดจำวัฒนธรรมอันล้ำค่าของไทย แล้วเจอกันที่ Thailand Pavilion นะครับ